สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีเมษในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2557 นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่า โชคลาภดวงโชคลาภการเงิน ของชาวราศีเมษนะครับจะมีเข้ามาเยอะหรือไม่รายได้การเงินนะครับจะเข้ามาเยอะไหมโชคลาภจะได้ก้อนใหญ่หรือเปล่าเรา ไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ดวงของชาว ราศีเมษนะครับเรื่องของโชคลาภการเงินนะฮะ <coughs> ช่วงวันที่16 17 18 19 20นะครับไพ่ขึ้น9ถ้วยและ2ถ้วย ฮะ แปลว่าสมหวังก็แสดงว่าถ้าท่านใดนะครับหวังเรื่องโชคลาภลาภลอยนะฮะท่านก็จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับได้โชคลาภลาภลอยมีสิทธิ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับถ้าแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแปลว่า ได้ตามที่พึงพอใจ แสดงว่าก้อนใหญ่พอสมควรสำหรับชาวราศีเมษนะครับนะรวมไปถึงเรื่องของการเงินธุรกิจต่างๆด้วยนะครับ ท่านในช่วงวันที่ 16 17 18 19 20 นะครับจะไปคุยเรื่องธุรกิจการเงินใครจะประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆราบรื่นนะครับปัญหาเรื่องงานต่างๆจะน้อยนะครับนะคุยเรื่องการเงินประสบความสำเร็จไปทวงตังค์ใครก็จะประสบความสำเร็จไปเก็บตังค์ลูกค้าก็ประสบความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงท่านจะได้เงินได้ทองนะครับได้โชคลาภจาก คนรักคู่ครองของท่านด้วยในช่วงวันที่ 16 17 18 19 20 มกราคม 2557 นะครับ แต่เรื่องข้อเสียในช่วงวันที่ 16 18 19 20 เนี่ยมันมีเรื่องเงินนะฮะ ระวังเรื่องของการเสียเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยนะฮะเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับหรือว่าบริวารบุตรบริวารของท่านได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวท่านเองด้วยก็เป็นได้นะฮะอันนี้ ในช่วงวันที่ 21 นะครับถึง 15 ท่านจะได้โชคลาภ จากการพูด ต้องพูดเยอะๆงานและการพูดดีการเงินดีนะครับนะพูดบ่อยๆนะครับค้าขายก็พูดเก่งๆหน่อยนะฮะงานด้านการพูดจะดีงานด้านการสอนจะดีนะครับนะฮะ งานด้านที่ต้องไปเป่าประกาศต่างๆก็จะดี นะครับ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะได้นะฮะ ในช่วงวันที่ 26 ถึง 31นี่ไพ่การเงินขึ้นสวยนะครับ ใครทำธุรกิจการค้าค้าขายดีแน่ๆมีเกณฑ์ได้ค้าขายดีแน่มีลูกค้านะครับทั้งเก่าทั้งใหม่มาอุดหนุน นะฮะ มีลูกค้าเก่าก็ไปดึงลูกค้าใหม่มาอะไรอย่างนี้ นะครับได้เงินก้อนใหญ่มีทุนได้เงินก้อนนะครับ ในส่วนของเรื่องโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษนะครับ อาจารย์จะบอกว่า คนรักคู่ครองท่านเนี่ยเป็นตัวส่งเสริมสำคัญนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องการเงินการทองนะครับและเรื่องโชคลาภก็ถือว่าเขาจะส่งเสริมโชคลาภแก่ท่านนะเรื่องบุตรบริวารก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดนะครับที่ยังโสดไม่ได้มีคู่ครองมีแฟนใดๆจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของ ญาติพี่น้องนะครับหรือว่า ผู้ใหญ่ นะที่อยู่ที่บ้านของท่าน จะให้โชคลาภแก่ท่านนะครับ การเงินการค้าต่างๆนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีเสียเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับคนในบ้านที่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับรวมถึงตัวท่านเองนะครับนะ แต่ไพ่การเงินขึ้นดีนะครับเป็น3เหรียญนะครับนะฮะมีไพ่ที่สมหวังนะครับไพ่9ถ้วยไพ่2ถ้วยเนี่ยสมหวัง นะเป็นไพ่พึงพอใจนะครับนะการพูดจาตกลงเจรจาการเงินจะประสบความสำเร็จนะครับโดยสรุปนะยิ่งถ้าเกิดว่าการเงินเนี่ยต้องไปออกปากเรื่องการเงินกับแฟนนะฮะกับคู่ครองท่านเนี่ยอันนี้ประสบความสำเร็จเลยนะครับนะมีเกณฑ์ได้ง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ